ของ craft ต่างๆใน Hunty Zombie patch ที่ สิบ หายังไง ไปดูสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบริการเกม Roblox map ต่างๆ ต้องนี่เลย Nemo Shop มี map มากมายให้เลือกซื้อ ไม่ว่าจะเป็น Plants versus. Brainrot Grow a Garden Steal a Brainrot เก้าสิบเก้า คืนปิโอซูฟิตแต่มีบริการ gift game pass map ต่างๆ มากมาย เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียว รวดเร็ว สะดวก ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์และมีสินค้าแบบอื่นอีกเพียบ หากสนใจกดลิงก์ใต้ description ได้เลย โอเคผมก็สำหรับเนื้อหาหลักของเราในวันนี้นะครับก็คือผมจะมาบอกวิธีนะครับในการหานะครับว่าเจ้าเนี่ยของ craft ต่างๆนะครับใน Hunty Zombie เนี่ยมันหาจากไหนบ้างนั่นเองนะครับว่าแบบเฮ้ยไอเทมชิ้นนี้หาจากแบบไหนพี่ไอเทมชิ้นนั้นหาจากแบบไหนเนี่ยอย่างอ่าพวกนี้ทั้งหมดเลยครับว่าเออมันหาจากไหนกันบ้างนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็ถามมาว่าเฮ้ยพี่เอ่ออัปเดตมาใหม่ของใหม่หาจากไหนหายังไงอะไรเงี้ยก็มาเดี๋ยวผมมาบอกวิธีการดูนะครับว่าเออของทุกอย่างหาจากไหนนั่นเองนะครับโอเคก็ก่อนแรกเลยนะครับอย่างแรกเลยที่ผมอยากจะสอนให้ทุกคนวิธีดูสำหรับทุกคนนะครับก็คือให้เราลองสังเกตครับจากไอเทมทุกอันเนี่ยว่าแต่ละอย่างเนี่ยเอ้ยมันน่าจะมาจากแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยเอาสมมติตอนนี้เนี่ยในเกม Hunty Zombie ใช่ไหมเรามีด่านประมาณ สี่ ด่านแล้วใช่ไหมนะครับในอัปเดตที่ สิบ นั่นเองนี่ครับนี่จะมี สี่ ด่านครับ ด่านโรงเรียน ด่านท่อระบายน้ำด่านสวนสนุก แล้วก็ด่านเกาะนั่นเองนะครับซึ่งแต่ละด่านเนี่ยอ่ามันก็จะมีสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันไปใช่ไหมซึ่งอ่ะก็ลองมาดูครับว่าแต่ละอย่างเนี่ยเอ้ยมันน่าจะไปอยู่ในแมปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง ก็ให้ลองสังเกตนะครับอ่ะอย่างสมมุติอ่ะตุ๊กตาหมีเนี่ยนะครับตุ๊กตาหมีเนี่ยมันอยู่บนเกาะไหมไม่ใช่ มันอยู่บนท่อระบายน้ำไหมอ้าวไม่ใช่ แล้วมันอยู่ในโรงเรียนหรือเปล่า ก็ไม่ใช่ เพราะนั้นตุ๊กตาหมีเนี่ยอ่ะน่าจะอยู่ในสวนสนุกใช่ไหมเพราะว่าเราไปสวนสนุกเวลาเราไปสวนสนุกแล้วมันจะมีตุ๊กตา มีลูกโป่งอย่างเงี้ย มีขนมหวานเนี่ยเห็นไหมนะครับให้เราสังเกตครับว่าเออแต่ละอย่างเนี่ยมันน่าจะมาจากไหนนั่นเองอ่ะก็เดี๋ยวผมไล่ไปทีละอันเลยกันว่าเฮ้ยทั้งหมดเนี้ยมันหาจากไหนบ้างนะครับเขียวผมอย่างแรกเลยก็ seashell อ่ะโอ้โหอันนี้ง่ายมากๆครับก็โรงเรียนก็คงไม่ใช่ท่อระบายน้ำก็ไม่ใช่ แล้วก็สวนสนุกก็ไม่มีทางครับอ่า seashell เนี่ยมันคือหอยใช่ไหมอ่ะซึ่งหอยแน่นอนก็อยู่เกาะครับเพราะนั้นเจ้า seashell เนี่ยสามารถหาได้จากเกาะนั่นเองฮะแน่กดติดตามแล้วหรือยังเอ่ยถ้าเกิดว่ายังเนี่ยก็ฝากกดกันด้วยนะเป้าหมายตอนนี้ก็ สามหมื่น subscribe แล้วก็ฝากเอื้อมมือไปกดไลค์กันคนละทีด้วย แล้วถ้าทำแล้วก็ไปดูคลิปกันต่อเลย ต่อไปก็หมีอย่างที่ผมบอกไปก็ด่าน carnival หรือว่าด่านสวนสนุกนะครับ บอลลูนก็แน่นอนครับด่านสวนสนุกนัดอ่าอันนี้จะเริ่มอ่ามีความก้ำกึ่งนิดหน่อยแล้ว แต่ว่านั่นแหละครับมันก็ยังไม่ยากอยู่ดี เพราะว่ามันก็คิดว่าน่าจะมาจากท่อระบายน้ำนั่นเองนะครับเพราะว่าเออโรงเรียนก็คงไม่น่ามีสวนสนุกก็คงไม่น่ามีเกาะก็คงไม่น่ามีก็อ่าท่อระบายน้ำเนี่ยสำหรับนัดนะ ต่อไปกระจกอ้าวกระจกเอ้ยพี่โรงเรียนก็มีกระจกไหมแต่ว่าอันเนี้ยมันคือเศษกระจกครับเนี่ยดูจากรูปนะ เพราะฉะนั้นเศษกระจกเนี่ยมันก็น่าจะอยู่จากท่อระบายน้ำแน่นอนครับมันไม่อยู่บนเกาะแน่นอน ไม่อยู่บน อ่าสวนสนุกแน่นอนครับ ต่อไปทรายโอ้นี้ง่ายมากๆครับ เกาะแน่นอน ต่อมาปากกาเนี่ยเรียบร้อยครับ อันนี้ง่ายๆเลยก็คือโรงเรียนใช่ไหมอยู่โรงเรียนเราก็ต้องใช้ปากกาใช้ดินสอนะ เออ เพราะนั้นก็ปากกาก็โรงเรียนแน่นอนครับ ต่อไปใบไม้โอ้แน่นอนว่าจะเป็นเกาะอย่างแน่นอนครับ island คือเราจะหาใบไม้จากโรงเรียนอ่ะมันก็มีแหละปลูกต้นไม้ในโรงเรียนอ่ะแต่ว่าถ้าเราพูดแบบให้มันตรงประเด็นจริงๆอ่ะก็ยังไงก็น่าจะมาจากเกาะอย่างแน่นอนครับสำหรับต่อไปกุญแจอ้าวกุญแจเอ้ยพี่โรงเรียนก็มีกุญแจนะอะไรเงี้ยแต่ว่าผมเอ่อสำหรับส่วนตัวนะผมคิดว่าเออแต่อันนี้มันก็ก้ำกึ่งอยู่ครับมันอาจจะเป็นของโรงเรียนหรือไม่ก็อาจจะเป็นท่อก็ได้แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นท่อนะเพราะว่าดูจากรูปแล้วเนี่ยมันขึ้นสนิมด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นของโรงเรียนปกติเนี่ยก็มันน่าจะเป็นกุญแจปกตินะแต่ว่าเนี่ยในรูปเนี่ยมันขึ้นสนิมก็คิดว่าน่าจะมาจากท่อระบายน้ำนั่นเองนะครับต่อไป backpack นะครับ back โอ้โหอันนี้แน่นอนครับโรงเรียนแน่นอนต่อไปโอคอยอ้าวเอาแล้วครับโอคอยโอคอยเนี่ยผมว่ามันก้ำกึ่งเหมือนกันนะอันเนี้ยก็ผมคิดว่าไม่ท่อระบายน้ำก็สวนสนุกซึ่งเออผมไม่สามารถบอกได้ชัดเจนเลยว่ามันมาจากไหนนะยกเว้นอันที่แบบมันมันแน่ชัดอยู่แล้วอะนะแต่ว่าโอคอยเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก้ำกึ่งระหว่างท่อระบายน้ำกับสวนสนุกแต่ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะท่อระบายน้ำนะครับเพราะว่ามันคือโอคอยถ้าเกิดว่าเป็นสวนสนุกเนี่ยมันจะเป็น coin ธรรมดานะครับแต่ว่าโอคอยมันก็คือแบบเศษอะแบบเศษกระจกเศษน็อตเศษกุญแจเศษเหรียญอะไรเงี้ยคิดว่ามันน่าจะมาจากท่อระบายน้ำมากกว่านะครับอ่ะซึ่งทั้งหมดเนี้ยคือตัวเกมเนี่ยเขาไม่ได้มีวิกิบอกว่าแต่ละอย่างเนี่ยมัน drop อย่างไรบ้างแต่ว่าอันนี้คือใช้ sense และ logic อ่า normal logic normal sense ล้วนๆเลยครับเพราะนั้นเออทุกคนคิดผมคิดว่าทุกคนน่าจะพอเข้าใจอยู่นะต่อไป candy โอ้แน่นอนครับสวนสนุกแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ต่อไป book หนังสือก็แน่นอนว่าจะต้องเป็นโรงเรียนครับสำหรับหนังสือต่อไปเซลล์อ้าวอันนี้ก็มีความก้ำกึ่งแต่ว่าผมเชื่อว่าเซลล์เนี่ยน่าจะมาจาก carnival หรือว่าสวนสนุกนะเออเพราะว่าสวนสนุกเนี่ยบางทีมันก็จะมีแบบขายของใช่ไหมขายตุ๊กตาอย่างเงี้ยอ่าแต่ว่าโรงเรียนเนี่ยมันคงไม่ใช่แหละแล้วก็ท่อระบายน้ำก็ก็ไม่ใช่หรอกนะครับเกาะนี่ยิ่งไปใหญ่เลยนะครับต่อไป starfish โอ้แน่นอนครับว่าเกาะแน่นอนครับ <laughs> ปลาดาวนี่คือปลาดาวนะ starfish นี่ครับเกาะแน่นอนต่อไปยางรถยนต์อ่ายางรถยนต์นี่ก็อ่าผมเชื่อว่าน่าจะเป็นท่อระบายน้ำครับเพราะว่าถ้าเป็นโรงเรียนเนี่ยก็คงไม่มีอ่ะอ่าสวนสนุกก็ไม่น่ามีเกาะนี่ก็ก็ไม่แน่หรอกแต่ว่าถ้าให้ชัดเลยผมว่ามันคือท่อระบายน้ำนั่นแหละนะครับต่อไปก็จะเป็นขวดขวดนี่ก็แน่นอนครับว่าน่าจะเป็นท่อระบายน้ำนะครับประมาณนั้นนี่ครับก็คือวิธีในการสังเกตนะครับแล้วก็วิธีการคิดว่าเอ้ยอันนี้มันน่าจะมาจากไหนนะอะไรเงี้ยก็ลองไปใช้กันดูครับผมเชื่อว่าผมอาจจะไม่ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับทุกอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยผมว่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมถูกแน่นอนครับเพราะว่าเราน่ะนั่นแหละครับ <laughs> เราใช้ อ่า logic common sense ในการดูเลยครับ อันนี้นะครับดูจากแบบเฮ้ยหน้าตาแล้วก็เฮ้ยน่าจะมาจากแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนั้นนะครับสำหรับวิธีการดูนะครับว่าเออนะครับแต่ละอย่างมาจากแบบไหนบ้างครับอะไรอย่างเงี้ยผมอยากรู้เพราะว่าผมไม่แน่ใจอะไรเงี้ยซึ่งตัวผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าอย่างที่บอกไปครับก็เราใช้ logic common sense ได้เลยครับของพวกนี้นะเพราะว่าตัวเกมเนี่ยก็ไม่มีแบบอะไรบอกเหมือนกันนะครับโอเคก็ในการหานะครับมันก็จะมีอีกสองโหมดใช่ไหมก็คือโหมดแคมเปญแล้วก็ Endless นั่นเองนะครับสองโหมดนี้มันมีความแตกต่างกันตรงที่ว่า Endless เนี่ยมันจะสามารถเล่นไปเรื่อยๆไม่มีทางจบอะไรเงี้ยแต่ว่าแคมเปญเนี่ยมันจะมีทางจบอ่าก็คือจบไปประมาณ ห้าหก นาทีนะครับจบตาหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งหลายคนก็อาจจะถามว่าเอ้ยพี่ฟาร์มแบบไหนคุ้มกว่าแบบไหนดีกว่านะครับซึ่งผมว่ามันอยู่ที่ความชอบแล้วก็สไตล์การเล่นครับถ้าเกิดว่าแบบอยากเล่นโดยที่แบบไม่ต้องคิดอะไรมากเลยก็ Endless ไปเลยครับเพราะว่าโอกาส drop เนี่ยก็พอๆกันเลยนะแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆสำหรับคนที่เวลาว่างเยอะนะครับสำหรับ Endless เนี่ยก็แนะนำก็เล่นไปเลยครับได้ตังค์ด้วยแล้วก็ได้ของด้วยนั่นเองส่วนแคมเปญเนี่ยก็จะเน้นแบบอ่าคนที่อยากฟาร์ม mastery ด้วยอะไรอย่างงี้ก็จะได้อ่าในเรื่องของแคมเปญเนี่ยก็จะได้แบบ mastery เยอะมากๆครับก็แล้วแต่ความชอบครับคือถ้าว่างๆก็ Endless ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะได้ mastery ไปด้วยก็แคมเปญไปเลยนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับที่ผมแนะนำก็คือเราอาจจะไปเล่นแบบโหมด Endless ยาวๆแบบเดียวยาวๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราได้ของมาเยอะเราสามารถแลกที่ตรง convert ได้ตรงนี้นะครับหลายคนน่าจะรู้แล้วแต่ว่าผมมาอธิบายให้คนที่ไม่รู้ด้วยแล้วกันนะครับเอาสมมติผมอยากได้ seashell อ่ะสมมติอยากได้ seashell นะครับเฮ้ยไม่ใช่อ่าโอเคแป๊บนึงเอาใหม่นะครับหลักการในการใช้ convert นะครับอย่างแรกเราเลือกสิ่งที่คิดว่าเรามีเยอะมากๆก่อนอ่าส่วนตัวผมอ่ามี backpack เยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็เราอยากได้อ่าสมมติอยากได้ sand แล้วกัน sand มีน้อยมากนะครับก็เลือกตรงนี้ครับก่อนแรกเรากดนะครับให้ตรงนี้ให้ตรง trading เนี่ยมันขึ้นเป็นสิ่งที่เรามีเยอะๆก่อนอ่ะผมก็เลือกเป็น backpack ไปเนี่ยเห็นไหมเป็น backpack แล้วก็ต่อไปข้างบนเนี่ยคือมันให้เลือกว่าเราจะเอาไอ้ข้างล่างเนี่ยมาแลกเป็นอะไรนะครับซึ่งอ่าผมจะแลกเป็นทรายนะครับทรายอ่านี่ทรายครับอ่าผมก็แลกไปเลยครับปึ้งเรียบร้อยครับนี่นี่คือวิธีการแลกครับซึ่งเราจะต้องใช้ของอย่างใดหนึ่งสามอย่างเพื่อเป็นหนึ่งอย่างที่เราแลกนั่นเองนะครับก็ลองดูครับผมทุกคนนะครับวิธีนี้ก็อาจจะใช้เวลานิดนึงแต่ว่าคุณไม่ต้องเปลี่ยนแบบไปหาอันนู้นอันนี้เยอะแยะอะไรเงี้ยแบบเปลี่ยน map ไปนู่นไปนี่ไปอะไรหลายอย่างที่มันขาดไปอ่ะเยอะนะครับก็สามารถมาแลกตรงนี้ได้เลยจบๆนะครับสำหรับคนที่แบบเออผมถนัดฟาร์มมาเดียวยาวๆไปเลยนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากอะไรอะไรเงี้ยนะครับก็ลองดูครับผมอ่าโอเคทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันครับก็ใครที่ชอบกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วกันสงสัยแล้วสามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยแล้วก็ตอนนี้เรามีที่ community สามารถมาหาเพื่อนเล่นหาเพื่อนคุยกันได้นะครับแล้วก็สุดท้ายครับเสื้อ FOZEN นะครับนี้ได้เท่แบบนี้เลยแบบหนึ่งขอถอดก่อนดีครับเสื้อ FOZEN ได้เท่อย่างนี้เลยนะครับเปลี่ยนสีได้ด้วยแค่คุณเปลี่ยนสี skin tone ตัวละครหรือสีผิวตัวละครนั่นเองนะครับเปลี่ยนแยกเส้นเกงได้ทุกอย่างเลยนะครับประมาณนี้ครับผมคลิปนี้ไม่น่ามีแล้วผมไว้เจอกันบ๊ายบาย มามาท่อนเด็ด Feel และเรากระทบที่ริมหาดมือกระจิบลิ้นและตอนกระทบที่ริมปากทำให้ฉันนั้นคิดว่าความรู้สึกนี่จริงเปล่าใช่ไหมจริงสัตว์เดี๋ยวสักพักกูพิงหลับและตอนนี้พวกเอทำงานไม่ค่อยว่างนิด